สวัสดีค่ะสำหรับน้องใหม่ที่สั่งตำรา7เล่ม คือปีชวดมะแม ฉลูวอก ขานระกา เถาะจอมะโรงกุล มะเสงแล้วก็ มะเมียค่ะ รวมทั้งอันนี้เป็นพลังเบญจธาตุ นะคะและนี่ของแถมค่ะ อันนี้เป็นเล่มแรกที่อาจารย์เรียนเองนะคะ เอามาแถมให้ค่ะเป็นดวงเบญจธาตุเล่มแรกเลยค่ะ เล่มนี้เมื่อก่อนขาย500 บาทเมื่อ20 ปีที่แล้วนะคะ แล้วอันนี้เป็นดวงเบญจธาตุและพลังอำนาจตัวอักษรตามคำโฆษณาว่าแถม อันนี้เป็นคัมภีร์ค่ะ64 บท ที่เพิ่งโพสต์เสร็จไป ก็มีอันนี้ก็เป็นคัมภีร์เหมือนกันนะคะเป็นเบญจธาตุเหมือนกันแต่ว่าเป็นกฎ นะคะกฎต่างๆที่เกี่ยวกับการจัดบ้านนะคะแถมให้ค่ะ แล้วส่วนอันนี้เป็นเรื่องของเลข7ตัวนะคะ อันนี้เป็นเล่มใหม่สุดค่ะ เอาไว้แจกฟรีสำหรับผู้ซื้อหนังสือนะคะ แล้วอันนี้ถอดหัวใจ ตามที่โฆษณาค่ะกับผ้าเสวยอายุผ้าแทรกและยามอัฐการโบราณ อันนี้เป็นของเหลือนะคะของท่านพรหมประสิทธิ์ค่ะ ส่วนของอาจารย์เจษฎากับอาจารย์นภาหมด นะคะ วันนี้ก็เลยได้ไป7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 เล่มนะคะทั้งหมด ซื้อ8แถม8ค่ะ โชคดีนะคะหลวงปู่อวยพรให้ค่ะ ขอให้ได้ใช้ประโยชน์นะคะ สวัสดีค่ะ